ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้นะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิว ไอ ดี นะคะ ที่เราไปได้มาจากร้าน In Game Shop นะคะ ทุกคนนี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเซตการแต่งตัววันนี้ วันนี้เราไปจัดมาเป็น ไอ ดี แลนะคะ ทุกคนนี่เลย มีหัวค้างคาวนะคะ แล้วก็หน้าหน้าตาผ้าปิดปากอะทุกคน แล้วก็เสื้อขาวแล้วก็กางเกง อันนี้น่าจะกางเกงอะไรไม่รู้นะคะทุกคน และในส่วนของท่าทางปืนเจ็ดก็จะมีอยู่สี่กระบอกนะคะทุกคน นี่เลย ท่าแรกนะคะเป็นท่า ท่า M เอ็ม โฟร์ หรือเปล่าทุกคน นี่เป็นไง และต่อมาเป็นท่าสกานะคะทุกคน ท่าสกาก็จับประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ต่อมาเป็น เอ็ม พี สี่สิบ เหรอ อ่า เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้านะคะทุกคน แล้วก็เป็นท่า เอ เค นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน และในส่วนของท่าทางอื่นนะคะทุกคนก็จะมีท่า เอ่อ อะไรอะ ปั่นจักรยาน แล้วก็ท่าระเบิดนะคะทุกคน อันนี้เป็นท่าเตะบอลนะคะทุกคน นี่ ฟึบ อ่า ต่อมาเป็นท่าเต้นคู่นะคะทุกคน นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต่อมาก็เป็นท่าเติมบูย่าพาร์ทนะคะทุกคน เป็นท่านอน นี่ เออ ต่อมานะคะ เป็นท่าอ้วก อ้วกเป็นดาว อ้วกเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็ต่อมาเป็นท่าดึงดาวนะคะทุกคน เออ เอา ต่อมาเป็นท่าบูย่าแปด ไม่ใช่ วี พี แปด นะคะทุกคน บูย่าแปดอะไรวะ แล้วต่อมาเป็นท่าแปลงร่างนะคะทุกคน เป็นแปลงร่างนารูโตะ นี่ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะเล่นต่อนะ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะทุกคน พี่จะได้แบบเออแบ่งปันให้นะทุกคน เพราะว่าพี่ก็น่าจะเปลี่ยนรหัสไปเรื่อยๆอะทุกคน จนกว่าแบบจนกว่าจะเบื่อทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย